สวัสดีครับมาพบกับชลีบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปต่อนะครับ ก็ ถ่ายสวนถ่ายนกอยู่บ้านนะครับ นกก็ฝึกดินนะครับ ก็เป็นนกป่านะครับ นกป่า2ตัวเลยนะครับ ก็ได้มาจากป่านะครับ ก็ได้มาตั้งแต่เล็กนะครับ ก็เอามาฝึก อยู่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้ออกทำคลิปเลยครับ ก็หลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้ ออกทำคลิปเลยครับ ก็ ขอ สวัสดีปีใหม่ FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็ ปีใหม่ของไทยนะครับ สงกรานต์นะครับ ผมก็เล่นอยู่แถวบ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ ขี่รถเล่นอยู่แถวบ้านนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยได้ทำคลิปครับ อากาศก็ครึ้มๆครับวันนี้ เดี๋ยว มาชมนกชมสวนนะครับ บรรยากาศครึ้มๆครับวันนี้ ก็เมื่อเช้าก็ ตกมานิดนึงนะครับ เมื่อคืนกับฟ้าร้อง คิดว่าจะตกหนักครับ ก็มีลงมา ใกล้จะเช้าครับ นิดนึงครับ ก็มี นกด้วยครับ นกบินเต็มอยู่บนฟ้านะครับ นี่ครับ นะครับก็ ต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ด้วยครับ อันนี้ แทงยอดใหม่ ที่ตัดใบออกนะครับ แทงยอดใหม่ ใบก็เริ่มกลางนะครับ นะครับ ต้องรดน้ำทุกวันครับ ไม่รดไม่ได้ครับ อากาศร้อนมากครับ นะครับ อากาศร้อนมากต้องรดทุกวันครับ นี่ครับ ใบมันก็ออกมาใหม่ครับ แต่ใบไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับกำลังจะกลางครับ ที่มันแทงยอดใหม่มานะครับ อันนี้ก็กำลังแทงยอดครับ นี่ครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ นี่ครับ แทงยอดตลอดครับ นะครับ โคนก็ใหญ่นะครับนี่ครับ ลำต้นก็ใหญ่ครับ ก็มีรอยแตกนะครับ กำลังขยายตัวนะครับ ก็สูงประมาณ เมตร 7นะครับนี่ครับเมตร 70นะครับ สูงครับ ดูลำต้นแตกนะครับ นี่ครับ มันขยายครับ ขยายลำต้นขยายกิ่งนะครับนี่ครับ มันจะมองเห็นไหมครับ กล้องโฟกัสเลยครับ นี่ก็ต้นนะครับ ก็เริ่มใหญ่นะครับ นี่ครับออกลูกเต็มเลยครับ ลูกเต็มต้นเลยครับนี่ครับ ที่เป็นลูกก็เป็นครับที่เป็นดอกก็ออกดอกนะครับนี่ครับ เยอะเลยครับ นี่ก็ออกดอกใหม่นะครับ ถ้าออกดอกอย่างนี้ติดนะครับ มี ตุ่มๆเป็นลูกออกมานะครับ เขียวๆนะครับ ครับลูกเต็มเลย นี่ก็ปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่วันนี้ครับอันนี้ มูซันคิงนะครับ นี่ครับ กำลังปลูกใหม่วันนี้ครับ นี่ก็ออกดอกเต็มเลยครับนี่ครับ ปล่อยให้มันเหี่ยวครับ พอปล่อยมันเหี่ยวสักพักนึงสัก เหี่ยวสัก ประมาณ 2-3 วันครับใบมันเหี่ยวแล้วคราวนี้ รดน้ำครับมันก็จะ แทงยอดมาก็มีดอกเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ แทงยอดมาก็มีดอกเลยนะครับ ออกดอกเต็มนะครับที่เป็นลูกก็เป็นลูกนะครับนี่ครับ เป็นพวงพวงเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพวงเลย นี่ครับ ลูกเยอะนะครับ แต่มันยังไม่มีน้ำนะครับ นี่ครับ ยังไม่มีน้ำ ลูกยังเล็กอยู่เลยครับนี่ครับ มาจับมาดูครับนี่ครับลูกมันเล็กครับ ปลูกไม่ได้ใส่ดินนะครับ ใส่แต่ใบไม้นะครับ แต่รากมันออกจากท่อนะครับ รากมันแทงออกจากท่อนะครับ ลงดินแล้วคราวนี้มันก็ ต้นมันก็ใหญ่ครับ ลูกก็เยอะครับ อันนี้เป็นแป้นพิจิตรนะครับ แต่เปลือกมันจะหนาหน่อยนะครับ นี่ครับ ใส่แต่ใบไม้นะครับ ไม่มีดินครับ มีแต่ใบไม้ พอใส่ใบไม้ไปเยอะๆแล้วมันก็จะ เปื่อยนะครับ นี่ครับ รากมันลงดินนะครับ มีแต่รากมันนะครับเนี่ย รากมะนาวนะครับ มันลงดินแล้วคราวนี้มันก็ ใหญ่นะครับ ผมใส่ฝารองด้วยนะครับ ฝารองก้น ท่อนะครับ นี่ครับ ออกลูกเยอะเลยครับ นกที่ผสมไอ สายด่วนนะครับ มัน จิกไข่ทิ้งนะครับ เสียดายครับ มันน่าจะ ไม่มีเชื้อนะครับ พอมันจิกทิ้งมันก็ไข่ไม่อีกนะครับ เพาะยากครับ นี่ครับนกต่อซูเปอร์แมนกับ ไอ้ นกป่านะครับ ที่ติดตะข่ายนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้ครับที่ติดตะข่าย นี่ครับ มันจะเข้าไปตีนะครับไอ้ นกที่ได้ติดตะข่ายนะครับ มันจะตีไอ้ ซูเปอร์แมนนะครับ ครับมันจะตีกันครับ ตะแคงข้างครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับมันจะกระโดดเข้าไปตี นกฝึกดินครับ มัน ชินกับหลักแล้วนะครับ นกมันชินกับหลักแล้วชินกับเชือกแล้วนะครับ แต่ยัง ไม่ค่อยทำเท่าไหร่ครับ ก็คูอยู่นะครับ ใส่เทียบกับตัวอื่นก็คูใส่อยู่ครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คุ้นครับ ตัวนี้เลี้ยงแต่เล็กครับ นกป่านะครับ คุ้น เลี้ยงแต่เล็กครับ เสียงเล็กครับตัวนี้ ตัวนี้เสียงเล็ก แต่ตัวนู้นจะเสียงใหญ่กว่าหน่อยนะครับ ตัวนู้น นี่ก็ คูดีอยู่นะครับ แต่เสียงเขาจะเล็กๆนะครับ ตัวนี้สามกุ๊กแกมนะครับ ได้มา ก็ ทำแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้แอบนะครับ ตอนนี้มันถ่ายขนอยู่นะครับ ขนร่วงเกือบหมดนะครับ ขนหางเหลือเส้นเดียวครับ มันถ่ายขน ครับเดี๋ยวอากาศมันเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนนะครับ มันก็เลย ถ่ายขนนะครับ นี่ก็ยังเยอะครับ เฉลย ซูเปอร์แมนนะครับเฉลยซูเปอร์แมน นะครับ ขันทุกตัวนะครับ ทำทุกตัว เป็นทุกตัวแล้วนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ออกหมายตรงไหนนะครับ ก็มาถ่ายนกถ่ายสวนให้ FC และผู้ติดตามได้รับชมนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ